ดาวอาทิตย์กุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง เป็นคนที่อาศัยกันในเรื่องผลประโยชน์ มีความสัมพันธ์แต่ไม่ไว้ใจกัน ต้องคอยระแวงกันอยู่เสมอ สอง มีร่างกายทรุดโทรม เกี่ยวกับการตรากตรำในเรื่องการงาน สาม ในชีวิตหาความสุขอย่างแท้จริงได้ยาก มักมีโรคภัยรบกวน สี่ จะทำสิ่งใดให้ได้รับผลดีก็ต้องทำด้วยการปิดบังซ่อนเร้น ห้า ต้องประสบกับความยุ่งยากใจเสมอในชีวิต หก ระวังโรคเกี่ยวกับหัวใจ ถุงน้ำดี ดาวจันทร์กุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง เป็นคนทะเยอทะยานสูง และได้ดีในที่สุด ต้องลำบากก่อนได้ดี สอง เป็นคนที่มีจิตใจไม่ใฝ่อยู่ในความสงบ ใจคอไม่แน่นอน คิดจะเกิดความโลภอยู่ร่ำไป สาม สร้างความดีของตนบนความทุกข์ยากของผู้อื่น สี่ เป็นคนที่แฝงไว้ด้วยเงื่อนงำอำพราง ไม่ยอมให้ใครจับจุดอ่อนของตนได้ ดาวอังคารกุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง เป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงปราศจากความทุกข์กังวล สอง เป็นคนกล้าหาญแคล้วคล่องว่องไว สาม บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง สี่ มักจะมีเพศตรงข้ามมาเป็นเรื่องคอยขัดลาภ ห้า พอใจที่จะท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ หมายเหตุ แต่ถ้ามีโยกเกณฑ์ร้ายจากบาปเคราะห์หรืออยู่ในเรือนคู่ศัตรู จะเป็นโรคเกี่ยวกับในตา ดาวพุธกุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง เป็นคนที่เฉลียวฉลาด สุภาพ และมักมีโชคดี สอง ชอบทำอะไรตามความนึกคิดของตน เลื่อมใสในหลักธรรม สาม สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ สี่ สนใจในวิชาช่างต่างๆ ห้า ชอบช่วยเหลือหรือสนใจต่อผู้อื่น ดาวพฤหัสกุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง เป็นคนที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามอย่างโชคโชน สอง บุตรหลานและบริวารมักจะสร้างปัญหาให้ตลอด สาม ชีวิตหาความสุขที่แท้จริงไม่ค่อยมี สี่ พี่น้องและเพื่อนฝูงเอารัดเอาเปรียบอยู่เป็นประจำ ห้า มักจะมีความคิดเห็นออกนอกลู่นอกทาง พูดเก่ง และเพราะคำพูดนั่นเองทำให้เกิดศัตรู หก มีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ที่เป็นมูลนายเสมอ ดาวศุกร์กุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง เป็นคนที่มีรูปร่างเป็นเสน่ห์ ดำเนินงานอาชีพไปได้ด้วยดีทุกทาง สอง ได้รับเกียรตินิยมนับถือจากคนทั่วไป สาม พอใจในเรื่องความสวยงามและศิลป์ แต่จิตใจมักมีเรื่องขุ่นมัวกระทบกระเทือนเสมอ ดาวเสาร์กุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง เป็นคนที่มีชื่อเสียง และมีเกียรติในวงสังคม สอง บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน สาม มีวิธีการหลักแหลมในการที่จะก่อให้ทรัพย์สินเพิ่มพูนขึ้น สี่ เป็นคนที่มีอำนาจวาสนา ซึ่งได้รับความนับถือจากคนทั้งหลาย ดาวราหูกุมลัคน์ลัคนาสถิตราศีมังกร หนึ่ง จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีเกียรติ แต่มักจะมีความทะเยอทะยานมากไปหน่อย มีเท่านี้จะเอาเท่านั้น ได้เท่านั้นจะเอาเท่าโน้น ไม่รู้จักพอ โลภมาก สอง มุ่งแต่สร้างเสริมประโยชน์แก่ตนเท่านั้น สาม ทำงานด้วยความเฉลียวฉลาด สี่ จะมีฐานะมั่นคงในตอนปลาย ห้า มีอำนาจวาสนามาก ท่านเรียกราหูในราศีนี้ว่า บุญฤทธิ์สิทธิเดช ศัตรูไม่สามารถจะหักโค่นได้
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ